วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่ทางคณะสงฆ์ ทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้ร่วมกัน สนองพระดำริ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก อัมพรอัมพรมหาเถระ ที่ทรงเป็นห่วง ประชาชน ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ตลอดถึงพี่น้อง ที่รับผลกระทบจาก ไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด ซึ่งแพร่ระบาดกันอยู่ทั่วโลก ทรงเป็นห่วง พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จึงมีพระดำริ ให้คณะสงฆ์จัดตั้งโรงทาน นอกจากนั้นก็มอบถุงยางชีพ ให้กับพี่น้องผู้ที่ได้รับผลกระทบ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนึกในพระ มหากรุณาธิคุณพระดำริ ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จึงได้ร่วมกันกับมหาวิทยาลัย มหาวคุตราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ดร่วมกัน จัดโครงการ ปันความสุขให้กับพี่น้องที่มีภาวะพึ่งพิงและผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อ ไวรัสโควิด สิบเก้า ดังที่เราท่านทั้งหลาย ได้ทราบกันดีแล้วนั้น ถือว่าวันนี้ ทางคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดทุกหมู่เหล่า มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ทุกท่านได้พร้อมกัน โดยวันนี้ได้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายวันชัยคงเกษตร ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน มอบถุงยังชีพให้กับผู้มีภาวะพึ่งพิง และพี่น้องผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ถือว่าวันนี้ เราได้มาทำความดีร่วมกัน เราทำดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ เราทำดีเพื่อรัฐไทยทั้งผอง เราทำดีเพื่อประเทศเขตแหลมทอง เราทำดีเพื่อพี่น้องผองเผ่าไทย เราทำดีเพื่อส่วนรวมร่วมแรงจิต เราทำดีเพื่อชีวิตให้พิสมัย เราทำดีเพื่อตนให้พ้นภัย เราทำดีเพื่อชาติไทยให้รุ่งเรือง ขออำนวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้เสียสละการงานอันมีค่าเวลาอันมีคุณ มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลช่วยเหลือพี่น้องผู้มีภาวะพึ่งพิง และผู้ที่ได้รับผลกระทบ ต่อไว ไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดี สามารถปฏิบัติภาระหน้าที่สร้างบุญบารมีธรรมสำเร็จผล ประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคล สมบูรณ์ผลผลทุกทิศราตรีกาลจงทุกทุกท่านเทอญ
สาธุ ครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณที่ได้เมตตา ได้กล่าวเปิดโครงการ